สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันนะครับท่ามกลางบรรยากาศฝนรินปอแปะปอแปะนะทั้งวันเลยพี่น้องไปตั้งแต่บ่ายโมงนะฝนมื้อนี้เนาะอ่าตอนบ่ายโมงตกแห้งจักหน่อยนึงนะครับ อ่าได้น้ำได้ตอนจักหน่อยนึงครับผู้ตรงน้ำวะ <laughs> ที่ได้เป็นองค์มังกรอยู่ดอกนะครับอ่าหางลิ้น กรณีตรงอยู่หางลิ้นได้พี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังตกปอแปะปอแปะอาจสิใส่เสียงแห้งๆจักหน่อยกบไว้เนาะพี่น้องเนาะใส่เสียงกบจักหน่อยนึงเพราะว่าเสียงสังกะสีดังพี่น้องเพราะว่า อ่าเฮือนแอดนี่บ่ทันได้ อ่าเฮ็ดตีฝ้านะครับมันก็เลยมีเสียงดังต้องขออภัยพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็สิพอได้ยินพอรู้จักอยู่ภาษาเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็น่าจะได้ยินอยู่ดอกนะครับสำหรับคลิปนี้ ครับมาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับก็นำแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องกันที่เก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อมื้อนี้ก็นำแนวทางสักสองอาจารย์ <coughs> นะครับสองอาจารย์มาฝากพี่ตอนน้องกันนะครับ อาจารย์ อะไรเนี่ยอะไรคือสายในนะครับสายในสายในเนาะแล้วก็หนุ่มบรบือนะครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับมาเบิ่งข้อมูลก่อนก่อนสิเบิ่งเอ่อในคลิปนี้นะครับ มาเบิ่งข้อมูลก่อนก่อนก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ นะครับขอเหือขอแห้งขอพี่ขอน้องนะครับยกมือขอย่อมือไหวจักสละนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะสารท่านที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามกันเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าแล้วก็ คำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องหนองแสงชาแนลเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด การพนันทุกชนิด ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่คือคำเตือนนะครับคำเตือนแต่ละมือแต่ละมือแต่ละคลิปนะครับแอดก็ อ่าเบ้าทุกทุกคลิปทุกคลิปหางเทียก็หางเทียก็ลืมอยู่หรอกว่า <laughs> เนี่ยบางเทียบางที่ก็ลืมจนว่าใกล้ที่จบคลิปจึงคือพอก็มีนะครับก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะสี่ตีนยังมีพลาดนักปราชญ์ยังมีพลั้ง อ่าหลายคู่หลายคนนะครับสมหวังก็มีนะครับหลายคู่หลายคนผิดหวังก็มีสำหรับงวดที่ผ่านมานะงวดก่อนเนาะนะครับงวดนี้สิเป็นจังไดเข้ามาลุ้นกันต่อไปลุ้นไปนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเบิ่งข้อมูลย้อนหลังก่อนนะพี่น้องเนาะข้อมูลย้อนหลังก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ามาดูสายในให้มาพี่น้อง สายในนะครับสายใน อ่า <coughs> เอาสายในยังละงวดนี่ผมก็ลืมมาได้บาทพี่น้อง <laughs> นะครับเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อาสายในงวดนี้เพิ่น เน้นตัวใดพี่น้องนะครับ อ่ามาเบิ่งรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสายในงวดที่ผ่านมาบ่เข้าพี่น้อง อ่าเพิ่นให้มาเก้าเก้าเก้าสองเก้าสามเก้าห้านะครับบ่เข้า ก็หลายอาจารย์นี่ดอกนะครับที่ว่าเอ่อ อ่าเด่นเด่นเก้างวดที่ผ่านมานะครับหลายอาจารย์อยู่ก็ลุดลุดไปเป็นแถบกันที่กันนะครับ <laughs> ลุดกันเป็นแถบนะครับอันนี้วันที่ได้พี่น้องแอดครับมันก็เลยบ่เห็นคักปานใดนะพี่น้องเนาะ อ่าลุดกันเป็นแถบงวดที่ผ่านมาโอ้เก็บหนักอยู่พี่น้องสำหรับทาง เจ้าของช่องก็ได้ <laughs> เก็บหนักจังได๋ตีมันบ่ได้ขึ้นไหมพี่น้องนะครับอ้าวว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีอ่านักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดานั่นแหละนะครับมาเบิ่งงวดนี้นะครับสำหรับสายในนะครับสายในเนาะพี่น้องเนาะ สายในงวดนี้นะครับให้มาที่ นะครับเด้อ สายในให้มาที่ห้านะครับ เพิ่นเพิ่นหาเด้อสายในห้าเพิ่นว่านะครับ อ่ะโอเค สายใน งวดนี้นะเพิ่นให้มาที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่นะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่โชคดีจงเป็นของท่านพนาวะเอา พี่น้องนะครับอ่าก็พิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดกระพานนะครับสำหรับ แนวทางของสายในนะครับแอดสายในนะครับ <laughs> แอดสายในพนาวะสายในใบแดงนะครับแอดขออนุญาตใส่ใส่ซื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นไปเป็นใบแดงๆมานะครับพี่น้อง อ่าเพิ่นก็ให้มาทุกงวดแอดก็นำมาเสนอเกือบทุกงวดที่กันนะครับหางเที่ยหางเที่ยก็ลืมหางเที่ยก็หลงหางเที่ยก็ว่าแม่นของลงไปแล้วก็ ก็มีนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับบางเที่ยบางที่เนาะ นะครับอ่าเมื่อวานนี่ก็ไปลงคลิปเมื่อวานนี่ก็ได้เมื่อยแห้งพี่น้อง เมื่อวานนี่เมื่อยหลายบ่ไหวนะครับนอนตั้งแต่ <laughs> นะครับนอนเว้นแล้วก็นอนยาวไปเลยนะพี่น้องมันมันมันเมื่อยว่านี่ครับเพราะว่าทำงานหนักหลายหนักอีหลีที่พี่น้องแบกไม้เนาะ แบกไม้ต้นบักใหญ่เอามาลงเฮ็ดเสาไอ้โรงเพาะ อ่าเพาะแปลงผักลงแปลงผักนะครับลงแปลงผักนะก็เลยลงเลื่อนนะนะมันก็เลยเมื่อยแห้งก็เลยนอนแต่เว้นนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะใบลง ให้พี่น้องได้พิจารณาอ่ะมาเบิ่งต่อไปพี่น้อง ต่อไปนะครับต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ <coughs> ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ สำหรับ สำหรับสำหรับสำหรับ ของอาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ หนุ่มหนุ่มบรบือเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งข้อมูลก่อนพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งของของแท้อาแคปหน้าจอกันไว้พี่น้องสำหรับท่าน ท่านที่ชื่นชอบสายใน ให้มานะพี่น้องเนาะ นะครับสายในให้มากะ งวดที่ ที่ผ่านมาครับสำหรับสำหรับหนุ่มบรบือพี่น้องหนุ่มบรบือนะพี่น้องข้อมูลเดิมนะพี่น้องเด้อ ข้อมูลวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นให้มาที่ หกศูนย์เก้าศูนย์ หกเจ็ดเก้าเจ็ด หกแปดเก้าแปดนะครับมันก็หลุดพี่น้องนะครับศูนย์มีอยู่ อ่าสองศูนย์ออกสองศูนย์ข้างบนเนาะ ข้างล่างเอ้ยข้างล่างข้างล่างออกสองศูนย์ข้างบนออกสามสองอ่าสามห้าสองนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปพี่น้องก็บ่เพียงพี่น้องเพราะว่าก็ มันพากระแส <laughs> เนี่ยเลขสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬงวดที่ผ่านมาพากระแสพี่น้องกระแสเก่ามาแห้งมาหลายเก้าโดยเฉพาะเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าอย่างไรลักเก่าไปเสมอไปเนาะนะครับก็หลุดไปนะครับอ่าก็บ่เพียงนะครับงวดที่มาว่าจังไดสิพี่น้องมาสิมาบ่ นะครับอ่ามามาเบิ่ง แนวทางของอาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ อ่ะ ขออนุญาตลงไว้จักหน่อยนึงพี่น้องปิดไว้จักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ปิดไว้นิดนึงนะครับสำหรับหนุ่มบรบือนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับเด้อ เสียงฟ้าห้องพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคือเว้าคือว่านะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณในไลน์กันแล้วกันสำหรับ เอฟ ซี อ่าผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้เนาะบางเทื่อบางคนกับผู้เพิ่นกำลังสิคิดว่า <laughs> ก็ต้องขอบคุณไปล่วงหน้าขอบคุณคนที่กำลังคิดว่าสิกดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณหลายเนาะเพราะว่าเป็นกำลังใจเป็นกำลังแรงแห่งใจนะครับให้ทาง แอดมินเจ้าของช่องนะครับได้มีกำลังแรงแห่งใจนะครับนำหาแนวทางตัวเลข ตัวดีมาฝากพี่ต่อน้องนะครับในงวดแต่ละงวดครับ หนุ่มบรบือนะครับขอได้เขียนเป็นนึงนะพี่น้องเด้อบ่ได้เขียนมา เสียงฝนได้ยินบ่พี่น้อง เสียงฝนปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับ กับบ่ว่ากันว่ามันเป็นหน้าฝนจะแค่จังไดยามนี้ยามฝน <laughs> นะครับอ้าวหนุ่มบรบือนะครับหนุ่มบรบืองวดวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าเพื่อนให้มาที่เกตสองเกตหก เกตสามเกตแปดเกตห้าเกตเก้าพี่น้องนะครับเด่นไปที่เกตเนาะอ่าเกตเม็ดเดียวคือเกตนั่นแหละนะครับหรือว่าสีวิ่งสีรูดกะ เอ้ยพี่พี่น้องออกกำลังกายสะดอกเพิ่นว่าก็ได้เนาะอากะไปที่เกตนะเพิ่นว่างวดนี้วันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันไว้นะครับสำหรับหนุ่มบรบือนะครับชื่นชอบเพิ่นกะ จัดไปนะพี่น้องเนาะหนุ่มบรบือนะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับหนุ่มบรบือ ชื่นชอบกระจัดคัดใจกับพานได้พี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น นะครับบออ่ะจะได้กับบอสนับสนุนได้พี่น้องเด้อไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดคือว่านั่นละนะครับเบาเบาดูย้ำเตือนดูแต่ดีว่า <laughs> นะครับเพราะว่าเอาพิจารณาเอาพี่น้อง พิจารณาเอาเงินในกระเป๋าของพี่น้องเนาะหากว่าโอ้คือคืออยู่เขาพวกเขาพวกฟันราชการจัดไปพี่น้องโอ้บ่คือดอกแอดเอ้ยไปสั่นนะครับแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาแล้วแต่พี่แต่น้องสิตัดสินใจเด้อบาดนี้ <laughs> นะครับอ่ะท้ายที่สุดนี่ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านบ่ว่าสิเป็นหนุ่มบรบือแล้วก็ เจ้าของข้อมูลเนาะแล้วก็สายในให้มานะครับเจ้าของข้อมูลกันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตาม ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันแห้งเรื่อยๆนะครับเรื่องอะไรจากเมืองแสงเงินล้านกับเมื่อสู่ส่วนสำหรับคลิปนี้ไปเพียงสนิทไปพอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ